ครับ วันนี้มาดูไอ้หัว DUTRO ป้ายแดง อันนี้สภาพป้ายแดงจริงๆนะ เป็น DUTRO หัวกว้าง เป็นถอดจากรถบรรทุก แต่เขาเอาไปใส่รถบัส เอาคัสซีไปใส่รถบัส ก็เลยได้หัวออกมา หัวนี้เป็นหัวจะไม่มีพวกจอไมค์แกนวง เพราะว่าเขาเอาไปใช้กับรถบัส ถ้าเรามีชุดสายไฟแกนวงเนี่ย เราก็เอาหัวป้ายแดงหัวเนี้ยไปใส่ได้เลยเนี่ย เขาจะถอดพวกจอไมค์แล้วก็วงพวงมาลัยตรงเนี้ยถอดไปเป็นชุดเลย
อืมใหม่
อ่าเป็นใหม่ป้ายแดงจริง
ใหม่จริงๆ มีมีกี่ชุดครับ
มีทั้งหมดประมาณล็อตนี้ได้มาเกือบสามสิบหัวครับ ก็ถ้าสนใจเข้ามาเลือกได้ เพราะมันได้มาเป็นล็อต ถ้าหมดล็อตก็คือหมดเลย ก็รอรอเขาต่อรถบัสใหม่ถึงจะได้มาอีกครับ สนใจก็เข้ามาดูของจริงได้ครับที่ ศศ.อะไหล่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด สอง สี่ หนึ่ง สี่ ครับ ขอบคุณครับ